สวัสดีครับทุกคนกลับมาที่ AS Thai Auto วันนี้เราจะมาดูทีละจุดกับ Yamaha NMAX 155 Scooter Premium ในคลาส 155cc ที่ทั้งแรงทั้งสะดวกและเต็มไปด้วยฟีเจอร์เหมาะกับชีวิตเมือง และคนอยากได้ทั้งสไตล์และสมรรถนะ ชมคลิปจนจบท้ายเพราะมีเซอร์ไพรส์เล็กๆ ที่แฟน NMAX ต้องตื่นเต้นแน่นอนครับ นอกของ NMAX 155 โดดเด่นด้วยดีไซน์พรีเมียมสปอร์ตสไตล์ Max Series มีเส้นสายลู่ลมและองค์ประกอบเลดทั้งไฟหน้าแบบเลดคู่พร้อมไฟเลี้ยวและไฟหรี่แบบเลดที่ดูทันสมัยมากชุดแฟริงและชิลหน้าถูกออกแบบให้ช่วยลดแรงลมขณะขับขี่ทางไกล ฝาครอบต่างๆ เน้นขนาดและมุมที่แหลมคมทำให้ดูมีความเป็นรถสปอร์ตสูงด้านล่างเบาะมีช่องเก็บของขนาดใหญ่ ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบหรือสัมภาระเล็กๆ ได้สะดวกมือจับแข็งแรงและล้อแม็ก J13 ถึง 13 นิ้วด้านหน้า J13 13 นิ้วด้านหลังยางกว้างหนึบทั้งหน้าหลัง เบาะนั่งสูงประมาณ 765 มิลลิเมตรทำให้ท่านั่งสบายทั้งคนขับและผู้โดยสาร มีพื้นที่วางขากว้างท่านั่งไม่อึดอัดมีระบบ smart key และมีเวอร์ชัน NMAX Connected ที่ใช้ Y Connect สำหรับเชื่อมต่อแอปมือถือดูข้อมูลต่างๆของรถได้ระบบ Stop and Start ช่วยประหยัดน้ำมันเมื่อหยุดรถนาน มีหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบมีมาตรวัดค่าน้ำมัน ตำแหน่งเกียร์ การแจ้งเตือนจากมือถือ ในรุ่นที่มีช่องเก็บของหน้าช่องเสียบ 12V หรือช่องชาร์จสำหรับชาร์จอุปกรณ์ใช้เครื่องยนต์ 155 cc สูบเดียว 4 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำ SOHC พร้อมระบบ VVA Variable Valve Actuation ที่ช่วยให้การเร่งในรอบกลางรอบสูงดีขึ้น มีแรงม้ามากกว่า 15 PS ประมาณ 11.3 กิโลวัตต์ที่รอบเครื่องยนต์เครื่องหมายตัวหนอน 8,000 รอบต่อนาที และแรงบิดอยู่ที่ประมาณ 13.9 ถึง 14.4 นิวตันเมตร ที่เครื่องหมายตัวหนอน 6,000 รอบ นาทีระบบส่งกำลังเป็น automatic แบบสายพาน V-belt ช่วยให้การออกตัวลื่นไหลเหมาะมากกับการจราจรในเมืองถังน้ำมันจุประมาณ 7.1 ลิตร ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานประจำวันหรือการขับขี่ออกไปชานเบรกหน้าหลังทั้งคู่เป็นดิสเบรกขนาด 230 มิลลิเมตร พร้อมระบบ ABS แบบ Dual Channel หรือ Dual Channel ABS ในหลายรุ่นระบบกันสะเทือนหน้าเป็น Telescopic หลังเป็น Unit Swing Unit Swing ช่วยให้ขับขี่ได้ NMAX 155 คือสกูตเตอร์ที่จับจุดดีของชีวิตเมืองไว้ได้ครบ มีทั้งแรงการขับขี่ที่เท่ มีสไตล์และไม่ต้องบ้างานกับดูแลมากคันนี้เหมาะมาก ขีดขีดขีด The Surprise Traction Control บวก App Integration เซอร์ไพรส์ของคลิปนี้คือ มีรุ่น NMAX 155 ที่มาพร้อมระบบ Traction Control TCS มาให้แล้วครับ อย่างไรกับ Yamaha NMAX 155 ครับ ถ้าคุณจะเลือกบอกมาเลยว่าอยากได้รุ่นไหน รุ่น ABS รุ่น Connected มี TC